เอาละครับวันนี้เรามาหาเรื่องกัน วันนี้มึงพากูไปไหน
พี่บอกพี่พาไปดูเรือไหมเหรอ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไปเจอไอ้คนเซียนคนหนึ่งชื่อต้นต้นธรรมศักดิ์
เซียนมากเลยแหละ เซียนมากคนเนี้ย
คือคนนี้เนี่ยเป็นบุรุษที่เก็บกด ต้นนี่เล่นเจ็ตสกีมาจนมาขับเรือยอชต์นะจนสุดท้ายมันจะซื้อเรือ F เอฟ สาม
ใช่ครับ
นะเครื่อง Mercury และล่าสุดเนี่ยพาพวกเราสองคนไป ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมทางน้ำที่เป็นกีฬาทางน้ำที่แม่งโคตรดังไปทั่วโลก
รู้จักแต่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ดีกว่า
กีฬานี้เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไปรู้จักใครอ่ะเข้าไงอ่ะ
ก็วันนี้ไงพี่ต้นเลยบอกว่าจะพาเข้าสังคมคลอง
<laughs> นี่ไงก็เข้านี่แหละบุญคุณเขาไง ใช่
แต่คุณเชื่อป่ะว่าเรือหางยาวเนี่ย ท้องแบนนะ เรือเล็กที่เกาะเครื่องโรแท็กหรือเครื่องรถซิ่งเนี่ย วันนี้เราจะได้เห็นเครื่องที่ทำหมกมามูลค่าหนึ่งล้านบาท
ล้านหนึ่งเหรอ
เย็ดแม่เครื่องเรือหางยาวมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยว ล้านหนึ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้โหล้านหนึ่งเกาะกับแผ่นไม่กี่หมื่นด้วยนะไม่
ลำ เขาบอกลำเนี้ยลำเนี้ยที่เนี่ย Discovery ที่เมืองนอกเนี่ย เคยมาถ่ายแล้ว
อ่ามีรายการหนึ่งผมเคยดูเหมือนกันครับ
ของช่อง Discovery
เคยเห็นเคยเห็นใช่ครับเคยเห็นฝรั่ง
ที่ลิงเย็ดกับหมาฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนั่น Animal Planet ไอสัตว์
ไม่ใช่
คนละช่อง
ลิงยักษ์มาไม่ใช่
อ๋ออ๋อนั่นนั่นทูฮะที่หมากับลิงไอ้เหี้ยไปซื้อของที่ตลาดกูกูก็จังไรด้วยไอ้เหี้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
บอกเลยครับพาผมเดินทางมาถึงแล้วนะนี่พี่ต้นมาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
เขียนว่าพรด้วยนะฮะ
ครับผม
ตรงตรงปาก โอ้ดีจังเลยอ่ะลำนี้สวยจริง
ผมว่าทำนี้สวยมากนะดูครับ
มอนเทเร่นะฮะมอนเทเร่ ไอ้ลำใหญ่นั่นก็ใช้ได้นะ อ่า วันนี้นะฮะที่จอดเรือแล้ววันนี้เนี่ยทีมช่างในด้วยเขาบอกว่าจะพาผมมาดูเรือซิ่งแบบ Thailand Made ดูเดี๋ยวพี่ต้นฮะ ต้องสวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับผม
วันนี้พาผมมาเที่ยวนี่พี่บอกว่าเป็นเรือซิ่งเหรอ
ใช่ครับผมก็เราเป็นคนไทยแล้วก็เรือก็เป็นเรือของไทยทำ
ซึ่งแบบ
Thailand Made เหรอ
ใช่ครับผม
เครื่องนี่เขาใช้เครื่องอะไรฮะ
เป็นเครื่องรถยนต์ครับ
เอาเครื่องรถยนต์มาเซ็ตเทอร์โบ
ครับ ถูกต้องครับผม
แล้วก็เรือสั้นๆเนี่ยนะ แบบไม่กี่ฟุตนะเขาเรียกว่าเรือแบบท้องแบนใช่ไหม
ใช่ครับ
เช็ดเท่แล้ววิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าผลงานที่นี่วันนี้พี่พาใครมาคุยบ้าง
โอ้เป็นทีมช่างที่คนเซตพวกเรือแข่งพวกนี้เลยครับ
อืม เรือแข่งพวกนี้มีการแข่งขันอะไรไงเดี๋ยวถามได้เลย
ใช่ครับได้เลยครับผม
อ๋อพวกแกให้ความรู้แน่
ถูกต้องครับผม
อย่างตื่นเต้นนะแล้ววันนี้ผมจะได้ลองนั่งเหรอ
โอ้แน่นอนครับ
นี่ต้องบอกตัวเล้าเลยเนาะตัวเล้าอะ
ธรรมดาอยากรู้ที่นี่คือที่ไหน
ว่า
เป็นที่ของชื่อพี่เอพี่เอเป็นเจ้าของที่นี่ก็คือแบบบริการให้เช่าอ่าเรือจอดเช่าที่เนี่ยครับผม
อ๋อเรือจอดเช่าที่
ครับผม
อ๋อคือ
ก็คือ
เรือเช่าเรือเช่า
ทำเต็นท์รถบัส
ไม่ใช่นะจอดไว้เฉยเขาฝากไอ้เหี้ย
ครับผม
อ๋อโทษครับ
จำนำไว้
นะ
<laughs> ไม่ใช่นะโอ้ my lord นี่เหรอพี่ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนั่งเหรอวะ มันจะ โอ้โห what a technology วะ ทุกคนฮะ เว็บบงเว็บเบอร์นะครับ โอ้โห ฟิตตรง fitting นึกว่าอยู่นึกว่าขับรถเรโทรนะ อารมณ์แบบ เจ็ดสิบ ดี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย
ใครว่าสายเนโทมีแต่รถยนต์
เฮ้ย อันนี้แม่งเดือดจริง แต่ว่าผมว่านะพี่ มันไม่ใช่แค่ว่าเรือแรงเดียวนะ คนขับนี่ต้อง skill ด้วยนะพี่
ใช่
เรียกว่าต้องมีความรู้แล้วก็ต้องขับเป็นอะ
ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่ะ
ว่า
ไปดูดีกว่าไป
ดูอะไรดูในนู้นเหรอ
นี่นู้นดิพี่
มีอีกเยอะเลยเหรอ
นี่แค่เปิดน้ำจิ้มมา
ไปนู้นเป็น
เซ็ตเท่นี่น้ำจิ้มนะ
ขนาดนี้เลย
หืม
เดี๋ยวครับ คุณสลัดครับ
อ๋อ นั่นแค่น้ำจิ้ม นี่น้ำอะไรอ่ะ โอ้โห นี่ดูดิอ๋อ นี่ผมได้เห็น body ท้องเทิงเรือนะพี่ ที่แบบดูเด็กกาย finishing ทุกๆอย่างของเขาอ่ะ เหมือนเหมือนขับ surf นะ นี่คือวิธีการประกอบนะ แม่งเจ๋งว่ะ ไม้ก็คือ เดี๋ยวต้องไปถามมาว่าไม้อะไร แต่คือผมเกิดมาผมไม่เคยนั่งลองเลย ดูถ้อยเสียดิ ห่อรวมมาอย่างเงี้ย คันที่ต้องการคือไหน
คันนี้ครับผม
ไอสัตว์มาดูเรือ โอ้เล็งมอไซค์ทั้งนั้น พี่ต้นพาผมลุยเลยพี่
เอพันเอพันนะครับผม
พี่ต้นจะพาเราไปลุยนะครับ นี่อะไรอีกเนี่ยก่อนไปของเล่นเยอะเหลือเกิน ไม่ได้ไปถึงที่สักที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เชดเอฟไฟว์
จรวดหรือเปล่าครับ
รุ่นแรก
นะฮะ โคตรหล่อ
อ๋อนี่คือสาย
ลิควิดมอลลี่ด้วยมาพี่พาผมลุยเดียววันนี้พี่พาผมมาเที่ยวไหนครับพี่ต้น
อ่าเป็นที่ของพี่เอครับ
ป.ซุปเปอร์
ซุปเปอร์พรหมณี
พรมณีนะครับ ไหนวันนี้เราเจอใครครับพี่ต้นครับ
กับทางพี่เอแล้วก็ทาง ช่างสรรบางมดครับผมสวัสดีครับ
มันหน้าตาสวยมากแต่ละอย่างคือเหมือนเหมือนเหมือนทำรถซิ่งคันหนึ่งเลยอะพี่
ครับ
อันนี้แบบพี่พี่อะไรครับ
วสันต์ครับ
พี่วสันต์นะครับ ต้องบอกว่าเราต้องใช้เครื่องอะไรอะไรเงี้ยฮะ
เครื่องโตโยต้ามันเป็นเครื่องรถแท็กซี่รุ่นเก่าๆเลยโคโรล่า
แล้วฮะ แต่ว่าพอเรามาจับแบบ restore แล้วก็ทำ overhaul ให้มันดีแล้วก็ไปอยู่กับเรือเนี่ย
ใช่ ใช่
จากเครื่องเล็กๆเนี่ยมันแรงมากเลยใช่ไหมฮะ
ร้อยหกสิบบวกอะครับ
ร้อยหกสิบบนน้ำแล้วก็ body ที่น้ำหนักกิโลครับไม้
ว้าวครับ
body นี่ใครทำครับพี่
Body ที่เป็นอู่แถวบางพลี
อ๋อแล้วมันเป็นไม้อะไรครับ
ของไม้อัดครับ
ใช้ไม้อัดอะนะฮะอ๋อ
ของไม้อัดข้างไม้
หนาสี่มิล
แต่ผมมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามครับ
เออ
อยากรู้มานานแล้วพี่ดูมาหลายลำแล้วเครื่องตัวเดียวกันเกือบหมดเลยพี่ทำไมต้องเป็นตัวนี้
มันฮอตสุดแล้วครับถ้า
เพราะอะไร
รหัสนี้อะฮะ
ถ้า ถ้าในรุ่นถ้าในรุ่นที่แข่งกันเขาจะนิยมตัวนี้
อ่า
อือหื
มันจะทำค่อนข้างจะแรง
อ
ถ้าเราเครื่องวิพัฒน์มาใส่มันจะไม่แรงกว่าหรอพี่
พันสี่กว่าพัน ความเหมาะสมหลายๆเรื่องแล้วก็ตอน
น้ำหนักด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
เออใช่เขาก็จะนิยมตัวนี้กันมากกว่า แต่รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นพวก Suzuki พี เอฟ ก็เล่นกันนะ แอล สิบห้า ก็เล่นเบิร์ดหลักห้าก็ทำ แอล สิบห้า ก็แรง
อืม
โอ้โหแล้วแล้วเดี๋ยวกันนะฮะเอ่อระบบที่ใช้น้ำเนิ้มผมถามมันฮะเราใช้ปั๊มน้ำอะไรครับพี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้แล้วเราดูดยัง
น้ำมันจะสวน ขึ้นจากเรือ
นี่มีคำถามว่าส่วนตัวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเพราะผมปั๊มน้ำพังตลอดเลยเวลาขับเจ้าพระยาผมเบื่อมากเลยฮะ
อ่า
นี่พี่พี่ใช้อะไรดูดขึ้นมาเลี้ยงเสื้อสูบนะครับ
น่ะเห็นที่ท้ายเรือไหมครับ
ต้องดูดูที่ท้ายเรือ
ที่ท้ายเรือครับพี่
ต้องไปดูที่เรือใช่ใช่เห็นไหมครับ
อ๋อ
มันจะสวนเลย
ผมว่า ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่เครื่องพี่
มันจะสวนที่เลย มันคือของแข่งซึ่งมันใช้ความเร็วสูง แต่เราจะมาใช้ขับเล่นพอตัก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 น้ำมันก็จะไม่ออก
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อมันต้องแป๊ดรอบต้องตึงตลอดโอ
ใช่ใช่ใช่
มันก็คือมีทั้งเหตุและผล
้
ใช่
อย่างนี้นะฮะถ้างบประมาณผมนี่เป็นมือใหม่ถ้าวันนี้นั่งไปแล้วเกิดมีอาการคันอย่างเงี้ยเราสร้างคันหนึ่งนานไหมฮะแล้วก็ใช้เวลาและราคาประมาณยังไงฮะ
ราคา
ครับ
อยู่ที่ คุณพอใจแค่ไหน
เอาล่ะ
อ๋อ
แต่งรถไม่เคยมีคำว่าจบ
ถ้าไม่ไม่รู้จักจบก็สองแสนปลายขึ้นไปเลยทีนี้
เออแล้วแต่แล้วแต่อ๋อ
ใช่
เราเรียกว่าจ่ายครบจบแน่
อ๋อ
ใช่
ผมว่านี่เลยเนี่ยทรงทรงคุณทรงคุณได้นะเนี่ยกับเรืออย่างเงี้ยคุณ
เพราะว่ามันก็มีท่อสแตนเลสท่อไทเท
ลึกๆผมก็ ผมก็
อ๋อมี
ท่อ
อยาก
สเล
ไทเทก็ตกสามหมื่นถึงสี่หมื่นแล้ว
ดูผมก็อยากดู
เออคุณดูดิ
ถ้าท่อสแตนเลสก็หมื่น
วัสดุนะฮะ
แล้ววัสดุมันก็ตามไป
เอาง่ายว่ารถยนต์เป็นยังไงเรือเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ทุกอย่าง
ของซึมของซิ่งนะฮะแล้วการที่ไปวางกับ body body พวกนี้มันมีมันมันเท่ากันหมดไหมหรือมีความยาวความอะไรมันมี
ถ้าเป็นเรือแข่งก็จะสเปคอย่างเงี้ย
สเปคนี้หมดเลยอยู่ที่เครื่องที่ลงแล้วก็ไล่เบา
แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีคลาสติดปีกเขาเรียกเลแปดติดปีกของฝาไปไหนแล้ว
ครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าโช้คป่ะครับ
เรียกเล่น
โอ้นี่คันเร่งเหรอคุณ
อ๋อ ผมก็เปิดโช้ค
อ่า
แล้วทำยังไงฮะเรา ใช้ตรงนี้
นี่เลยครับ
แล้วถอยหลังอะครับพี่
ไม่มีครับเบรกก็ไม่มี
อ๋อไม่มีเบรกก็ไม่มีอยู่แล้วเหมือนเจ็ตสกีอย่าคุณอย่าไปสายนี้นะผมขอนะ คุณคุณพอนะคุณคุณต้องใจเย็นๆนะอันนี้แต่ตัวคุณพี่พาผมเดินดูหน่อยนะฮะแบบข้างนอกขอบพระคุณครับวันนี้ขออนุญาตมาบุกนะฮะคันจริงๆพี่ต้นบอกผมมาสามเดือนแล้วผมว่าบีมบีมต้องมาที่นี่ต้องโดนแล้วฮะอันนี้ก็คือเรือที่ยังใช้ประจำการแข่งอยู่การการแข่งพวกนี้เราจะหารับชมหรือว่าการจัดประจำปีแบบนี้มันมันเยอะไหมพี่ต่อปี
ตอนนี้ทองก็พอหาดูได้แต่ตอนนี้ติดเคอร์ฟิวมันทำอะไรไม่ได้
ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าตอนปกติเนี่ยเราจัดแข่งปีหนึ่งกี่ครั้งครับ
นับไม่ถ้วนแถวบางพลีอะครับ
อ๋อแล้วก็อ๋อแล้วก็มีถ้วยรางวัลมีอะไรแบบอืมเป็นการแข่งแบบจริงจัง
ใช่ใช่ แถวบางพลีแล้วก็สนามแข่งดอนลาวที่บ้านแพ้วปีหนึ่งก็สองถึงสามครั้ง
โอ้งานใหญ่
ใช่เป็นงานใหญ่
อืม
สนามดอนลาว
วิธีการครับพี่ผมข้องใจมากเลยพวกเราขับเรือขับเจ็ตสกีมาใช่ไหมมางี้งงเลยนั่งยังไงอะพี่มันมันงงอะ
เดี๋ยวต้องไปดูครับเดี๋ยวต้องไปดู นั่งเรียบร้อยพี่ครับพับเพียบเหมือนฟังพระครับ
แล้วนี่แบบ มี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 โยคะ mat ด้วยนะเนี่ยยืดยืดตัวได้ด้วยนะฮะเออ
นั่งเหมือนฟังพระเลย
แล้วมันหนักไหมพี่แบบพวกนี้ฮะที่ handle ที่เราถือไว้ต้องหนักด้วย
ประสบการณ์แล้วก็ใจ
อืมใจกับประสบการณ์สองอย่างผมไม่มีอะไรยึดตัวไว้เลยไม่มี belt ไม่ เพียวๆ ready steady นี่นะครับ อือหือรู้เรื่องรู้เรื่องอันนี้ผลงานของพี่เอใช่ไหมครับ อันนี้คือนี่คืออะไรครับเนี่ย นี่เป็นภาพอะไรครับพี่ก็คือที่แข่งใช่ไหมฮะ
ครับผม เรือบินครับเรือบิน
บินได้อ่ะคิดดูดิ สองลำนี้นะครับ ที่เราจะเทส
น้ำแข็งใสว่ะชื่อน่ารัก
เย่สวยวะป.ซุปเปอร์พรมณีนะฮะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ยินชื่อนี้ป่ะเป็นกีฬาประเภทใหม่นะต้องบอกว่า
ไปเจอครับครับ
Thailand Homemade นะแบบว่าของคนไทย ที่แบบ Thailand Homemade จริงๆนะเครื่องก็เอาแบบเครื่องที่พวกรถ พวกรถเรโทรที่แม่งทิ้งทิ้งเครื่องแล้วอ่ะไม่ค่อยมีค่านะ
ผมมีคำถามคำถามเขาไปถามหนึ่งทำไมถึงต้องเป็นเรือหางยาว
เอามายัดเรือ แล้วมึงจะหางสั้นเหรอ
ทำไมคุณไม่สงสัยว่ามันมีทำบ้าอะไรทั้งสองท้อง
ท้อง
ดูดูท้องไอ้นี้มันจะมีสองยึกหนึ่งยึกสองยึก
อ๋อมันมีสองแง่งเออว่ะเพราะอะไรวะ
คือ เออ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยสู้คลื่นดีกว่าแบบเรียบถ้าแบบเรียบกระโดด
ก็พวกเราเอาอยู่นะ
อยู่ อยู่แหละ
อยู่แหละ
<laughs> อยู่แหละ
แต่ว่าความเร็วปลายหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ ใช่พี่
บนน้ำ นั่นน่ะคือพอยต์ มาแล้ว นี่ต้องบอกนะฮะตอนนี้น้ำลงนะแม่น้ำเจ้าพระยา แข่งกันสองกิโลแบบนี้นะ มันต้องใช้ทักษะอะไรฮะในการเลี้ยงเรือนี้ได้กับแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ขึ้นอยู่ประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์เนาะ
ต้องดูต้องดูคลื่นดูอะไรดู
อ่านคลื่น
ลม
ลมด้วยโหพี่เดินแบบมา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 แต่เรือลำนี้ผมถามครับถ้ามันไม่มีเกียร์ถอยเนี่ยเวลาเราจะจอดหรืออะไรต้องทำยังไงฮะ
ก็เราก็ค่อยเบาแล้วก็ คำนวณแรงเฉื่อยว่ามันจะหยุดพอดี
อ๋อ แล้วบีมสังเกตเห็นเวลาพี่ตีวงโค้งคือเรือลำนี้เป็นเรือทางตรงถูกไหมฮะ
ใช่ครับเรือทางตรงจะเลี้ยวจะเลี้ยวต้องตีใช่ครับต้องตีกว้าง
อ๋อดังนั้นเราต้อง อ๋อ ท้องมีทำมาเพื่อเหมือนรถแดร็กเลยเหมือนพวกรถหน้ายาวเนี่ยใช่ไหมฮะอืม
ครับเป็นท้องท้องตอนครับท้องตอน
อ่าไหนๆก็ถึงที่แล้วผมอยากรู้พี่แต่กี้ผมถามไปนิดนึงแล้วกับเรื่องท้องเรือ
ยังไง ว่า อ่าฮะอ่าฮะท้องเรือ
ที่เรายึกไงยึกไงอยากรู้
ใช่ใช่ใช่อยากรู้ทำไมท้องเรือมีสองชั้นนะครับ
เนี่ยพี่ทำไมท้องเรือมันถึงเป็นสองชั้นนะครับ
เป็นตอนก็จะเป็นสองชั้นครับ มันจะมันจะมันจะไม่เหมือนพวกเรือท้องเรียบเรือท้องเรียบพอเราวิ่งขึ้นน้ำแล้วหัวมันจะตั้ง
เพื่อ อืม ครับ
แต่ถ้าเรือท้องตอนเนี่ยมันออกตัวขึ้นปุ๊บแล้วมันตบแล้วมันก็ลงเลย
อ๋อเนื้อจิกอ๋อได้ความรู้เนี่ยวันนี้จบปริญญาเอกเลยพี่ด้านเรือผมไม่ต้องไปนั่งอะไรใครในโลกแล้วโคตรมันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเมื่อกี้คุณมันไปแล้วคุณเป็นไง feel feel เป็นไงวะ
สนุกนะพี่สนุกสนุกเข้าใจมากกว่า
เดี๋ยวมันนะเมื่อกี้เมื่อกี้คันเร่งพี่เขายังไม่ตึงอยู่คนเดียวนะพี่เขาหย่อนหย่อนหย่อนนะ
ใช่ใช่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราต้องเพิ่มน้ำหนักกลับมาสักยี่สิบโลอ่ะถึงจะแบบอยู่ตรงนี้ได้
จริงปะ
จริงพี่มัน
คือคือต้องนอนเหนียวเหนียวเลยฮะ
พี่เหนียวขนาดไหนมันก็ไม่อยู่เว้ยพี่
ไม่ไม่แต่ดูดิ กาบกาบมันจะถึงน้ำแล้วพี่
คือผมจะบอกว่า
โอ้โหใจคอแล้วถ้าเดิมๆมาอย่างเงี้ยน้ำมันก็ไม่เข้าเรืออยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เดิมๆถ้าเป็นเรือแบบเรือหากินก็จะสูงน้ำกว่านี้ครับ ถ้าเรือแข่งมันจะเตี้ยน้ำครับเพื่อจะให้มันเบาที่สุด
อ๋อจะเป็นแบบนี้เลย
ให้ลง G เยอะที่สุดแต่ตะกี้
อืม
G ไม่มีผลนะครับค่า G ของรถยนต์อะไรไม่มีผล
ไม่เหรอไม่
โดดลอยเลย
มันโดดอย่างเดียวเลยฮะ
โอ้โหปุ๊กปุ๊กปุ๊กนี่เลยพี่เขาต้องกดผมอะพี่ถามเผื่อพี่แมนแล้วกันไหนๆก็เข้ามาแล้วมีความเชื่ออะไรไหมพี่ก่อน
แต่ดีดี เออ
ก็ก็
ที่จะลงเรือหรืออะไรยังไง
ก็เชื่อครับผมก็มีเสด็จเตี่ยนะครับ
มีเสด็จเตียหนึ่งองค์นะครับ
อ่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ
เสด็จเตี่ย
อืม
ผม อ๋อเวลาเลี้ยวก็ต้องเอียงๆหน่อย โอ้โหบรรยากาศดีมากต้องบอกนะครับ ใช้แรงเยอะเลยอะแรงเยอะมาก พี่ต้องเลี้ยวตามแบบ MotoGP เลยครับ ต้องบอกว่าต้องใช้ประสบการณ์สูงมากอ่ะ โอ้โห สุดยอด มือเมื่อยไปหมดเลย สุดยอดครับพี่ พี่ของเรานะครับ ดูดิ ใช้แรงเยอะมาก เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครได้ได้มาลองแน่ๆนะครับ ต้องเหนียวด้วย มหัศจรรย์ประสบการณ์นะคุณผู้ชม เมื่อย มือเลยอ่ะสุดยอด มันมากๆยอดนะคนนี้ เมื่อยโคตรเมื่อยเลย นะฮะ คนนี้เลยเนี่ยแล้วเขาต้องโดนเอง ดูซิว่า feel เขาจะเป็นยังไงฮะ ปลุกปั่นผมอยู่สองเดือนครับพี่ มีโอกาสลุยเลย มันนัดสามโมงมันโผล่มาเวลานี้
รถติด
เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวหลุยมันจะโดนนะ
ที่เราลอย
หลุยเป็นไงบ้างพี่
โอ้โห
ฮะ
ดึงวิญญาณออกไปเลยครับเหมือนแบบวิญญาณมันอยู่ข้างหลังเงี้ยจะหลุดจะหลุดออกไป
พี่ต้นอ่ะพี่ต้น
แล้วอะ
ก็ก็เวอร์เวอร์เหมือนกันครับ
เวอร์เวอร์หน่อยเนาะ
คือพร้อมจะกระโดดตลอดเวลาเลยครับ
แต่ว่ามึงตะคริวแดกเลยท้องเชาะท้องอ่ะเพราะว่า
เจ็บเลยเพราะว่ามันกระแทกไง
อันนี้มึงมึงเล่นบาสหมาเปล่า
ตัวลอยไงอัดปัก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 อย่างเงี้ย
ขอบพระคุณครับพี่พี่เป็นตำนานสำหรับผมนะครับวันนี้
คือชื่อเพจอะไรอะพี่
เพจอะไรพี่
ปอซุปเปอร์พรมณีชื่ออูเพจก็เป็นพวกขับเรือซิ่ง
ขับเรือซิ่งนะฮะ
ก็สนทนาเรือซิ่งอะไรพวกนี้ครับ
โอเคขอบพระคุณนะครับครับเราก็ไปติดตามได้นะทั้งบอกว่าแบบแม่งไทย legend นะกายนะ
โคตรสุด
feel แม่งดี
สุดจัด
มากคือฝรั่งเห็นมีงง
อยากผมยังคุยกับพี่เขาเลยตอนที่ไปซัดจะบอกว่าอยากทำทัวร์ให้ฝรั่งมานั่งสองรอบคิดดูดิห้าพัน
คุ้มนะโอเคนะ